เอามาละเว้ยเอ้ยมาละวา เพื่อนแท้เกษตรกรไทยธกส.คู่ใจ ของเราก็มา ชาวเกษตรคือพลัง กระดูกสันหลังทำไร่ไถนา ปลูกข้าวให้ชาวโลกได้บริโภคดำรงชีวา
ก็ทางธกส.ก็ยินดีนะครับ แล้วก็เป็นนโยบายของรัฐบาลด้วยนะครับ ก็ฝากเพียงแต่ว่า มีหนี้ก็ใช้หนี้แล้วก็มีรายได้ก็มีเงินเก็บบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเพื่อความมั่นคงของชีวิตของพวกเรา วันหนึ่งเราแก่ตัวลงไปเนี่ย มันก็ไม่รู้ว่าลูกหลานจะเข้ามาช่วยไหม เพราะลูกหลานบางทีก็ไปทำงานในเมืองอะไรพวกนี้นะครับ ก็ต้องสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตของเราเองกับครอบครัวนะครับ ขอให้พวกเรา ร่วมมือกันนะครับ แล้วก็เป็นตัวอย่างให้กับชุมชนอื่นๆ ในจังหวัดอื่นๆนะครับ อย่างที่เรียนก็คือว่าทางจังหวัดทางธกส.อาจจะต้องช่วย ทำในเรื่องของการตลาดดีใจที่ได้มาเยี่ยมพวกเรานะครับ แล้วก็ธกส.ก็จะดูแลพวกเราให้เป็นอย่างดีนะครับ ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
อดีตชาวไร่ล้วนเลือดเข้าตา เอามาละเว้ยเอ้ยมาละวา เพื่อนแท้เกษตรกรไทยธกส.คู่ใจ ของเราก็มา สมัยนี้เกษตรกรไทยอุ่นอกอุ่นใจเหมือนได้เพื่อนมา ธนาคารเพื่อการเกษตรมีเจตจำนงส่งเสริมพัฒนา ปีไหนเงินไหลผ่านนำฝากธนาคาร
สิ่งที่เกษตรกรต้องการความช่วยเหลือหรือว่ารับการสนับสนุนก็คือด้านเงินทุนค่ะ เพราะว่าทุกอย่างเกิดจากการลงทุน ถ้ามีเงินลงทุนก็จะทำให้ 1เงินลงทุน 2องค์ความรู้ค่ะ ก็จะทำให้เกษตรกรสามารถขยับขึ้นมาพึ่งพาตัวเองได้ค่ะ
แนะนำกำลังใจ วิชาก แผนใหม่เพื่อให้ก้าวหน้า เป็นมิตรแท้เกษตรกรไทยคู่คิดชิดใกล้แทบทุกเวลา ธกส.กับเกษตรกรเป็นเพื่อนแท้ถาวรคู่คิดคู่ขาเกษตรกรไทยกับธกส.เกษตรกรไทยกับธกส.เหมือนข้าวคู่หม้อเหมือนดินคู่ฟ้า เอามาละเว้ยเอ้ยมาละวะ เพื่อนแท้เกษตรกรไทยธกส.คู่ใจ ของเราก็มา เอามาละเว้ยเอ้ยมาละวะ
ธนาคารธกสสาขามหาชนะชัยให้ความอนุเคราะห์กลุ่มเรา เพื่อที่จะเป็นทุนมาซื้อโค ครับก็กราบขอบคุณ ในส่วนที่ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้เห็นความสำคัญของเกษตรกร
ชาวเกษตรคือพลัง
ให้เรามีเงินทุนไปซื้อวัวในตอนนี้ครับ
กระดูกสันหลังทำไร่ไถนา ปลูกข้าวให้ชาวโลกได้บริโภคดำรงชีวา ชีวิตเราชิดกันแม่โพสพพืชพันธุ์ดินน้ำลมฟ้า แต่ธรรมชาติไม่แน่นอนบางปีเดือดร้อนถึงหลังน้ำตา ไม่น้ำท่วมก็ฝนแล้งหมดเรี่ยวหมดแรงหมดทุนเงินตรา ต้องทิ้งบ้านทิ้งนาไร
สุดยอดมากค่ะ
ธกส.ก็จำต้องก่อหนี้สินยืมมา ไม่เคยพบก็ต้องพบดอกเบี้ยนอกระบบต่างๆนานา อดีตชาวนา น้ำตาไหล อดีตชาวนาน้ำตาไหล อดีตชาวไร่ล้วนเลือดเข้าตา เอามาละเว้ยเอ้ยมา